นี้นะครับผมถ้าสามารถไหลเป้าหมายได้บอกเลยว่าไหลยาวแน่นอน บึ้มไปก่อนหนึ่งทีแล้วตายเลยแล้วก็ไหลหนึ่งรอบ กราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Black Clover กับผม NT Channel นะฮะก็อย่างที่บอกไปเลยละกันนะครับผมเราจะทยอยรีวิวทุกตัวละครกันแน่นอนนะฮะและ อี พี แรกของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เราปั้นโหดที่สุดและเป็นตัวละครอวยของผมที่สุดละกันนะครับผมตัวละครตัวนั้นก็จะเป็นใครไม่ได้นะนอกจากหัวหน้าหน่วยกระทิงดำของเรานะฮะยามิซึคิฮิโร่นะครับผมซึ่งผมต้องขอย้ำไว้ก่อนละกันนะฮะผมเป็นคนเล่นชิวๆนะทุกคนนะไม่ได้ดันพลังเวอร์ๆนะทุกคนนะเพราะว่าเกมนี้คือแจกเยอะมากๆเออบางคนก็อาจจะขึ้นแบบดาวไปโหดๆแล้วแหละนะครับผมแต่ผมก็ตามมีตามเกิดไปก่อนละกันนะฮะขอแค่ skill ของตัวละครที่ผมรีวิวเนี่ยเป็นเลเวลสุดท้ายก็พอเนาะมาครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงดีกว่าว่า skill ของยามิทำอะไรได้นะผมทำไมถึงตัวละครเขาเนี่ยถึงติด meta เองนะครับเริ่มจาก skill ที่หนึ่งนะผมเป็น skill ที่เริ่มเกมมาแล้วจะสามารถใช้งานได้เลยนะครับสร้างความเสียหายกายภาพนะผม เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ศัตรูทุกตัวละครนะครับโดยจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมที่จะแปะ debuff เลือดออกและ debuff ทำลายเกราะให้กับเป้าหมาย debuff เลือดออกก็จะเป็นในการที่ฝ่ายตรงข้ามจะสูญเสียของเลือดลงไปนะครับผมตาม Max เอ ที เค นะครับผมเป็นเวลาสอง turn ด้วยกันเอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับได้รวมถึงนะครับผมสำหรับในเรื่องของ debuff ทำลายเกราะคืออะไรการป้องกันของเป้าหมายผมจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นเวลาสอง turn ด้วยกันนะฮะโอ้โหผมบอกเลยว่ายามิเนี่ยที่โกงกว่าตัวละครตัวอื่นนะครับผมเพราะว่านี่เลยครับผม skill นี้เลยนะคือปกติ skill เนี้ยมันจะมีแจก debuff แค่อย่างเดียวเว้ยแต่ยามิคือแจกสองอย่างแบบฟินๆเลยนั่นเองนะฮะโอเคต่อไป skill passive นะผมเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย crit damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตรา crit damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และรวมถึงนะครับผมถ้าตัวละครยามินะผมโจมตีใส่ตัวละครที่ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม damage จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะโอ้โหจุกๆเลยนั่นเองนะครับผมและยิ่งอัพมาถึงเลเวลสามได้ผมบอกเลยว่ายิ่งโคตรดีครับคือถ้าเป้าหมายเลือดต่ำกว่า สี่สิบ นะฮะ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในการที่สร้างความเสียหาย สามร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้แก่ศัตรูหนึ่งตัวละครนะครับผมหากการโจมตีนี้ติด critical เมื่อไหร่นะผมความเสียหาย critical จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเท่ากับว่ายามินะครับต้องเน้นในด้านของการปล่อยอัตรา critical ออกมาเยอะๆนะจะทำให้ skill เนี้ยแรงมากๆอย่างต่อไปคือหากเป้าหมายถูกฆ่านะครับผมจะทำให้ skill นี้ active ได้อีกหนึ่งครั้งนะผมโดยการที่ damage นี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และรวมถึงนะผม skill นี้จะไหลไม่หยุดนะครับผมอุ้ยอันนี้คือโกงมากนะคือปกติเนี่ยมันจะมีแบบจำกัดนะผมว่าฆ่าแล้วเนี่ยก็ถ้าฆ่าได้ก็คือจะไหลไปหนึ่งตัวสองตัวแต่ตัวละครตัวนี้จะไม่มีจำกัดด้วยผมจะฆ่าได้รัวๆเลยนะครับถ้าเราสามารถไหลทั้งทีมก็คือตายหมดเลยใน skill เดียว skill นี้ cooldown ทั้งหมดสี่ turn นั่นเองนะจ๊ะ ต่อไป skill passive อีกอันนึงนะครับผมเมื่อสุขภาพของตัวละครเขานะครับผมต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวละครเขาจะเข้าสู่ buff ในด้านที่สถานะปีศาจครับผมซึ่งสถานะปีศาจตรงนี้นะฮะจะทำให้ตัวละครเขาเนี่ยออกจากการควบคุมด้วยเอออันนี้ดีมากแล้วก็รวมถึงในผมการฟื้นฟูของ skill นี้ก็จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับรวมถึงการอัตราการโจมตี critical จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีด้านของการที่เพิ่ม ที่ damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ skill นี้สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้นนะแต่สำหรับผมก็ถือว่าโกงนะแค่มี skill นี้มาและรวมถึงนะครับผม buff ปีศาจตรงนี้นะครับผมทำอะไรได้นะครับผมก็จะเป็นในการที่ถ้าเขามี buff นี้อยู่นะครับผมการโจมตี critical จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหาย critical จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงไม่สามารถลบได้นะครับผมและจะคงอยู่จนจบเกม โอ้ my god บวกทั้ง critical ตรงนี้แล้วก็บวกครั้งตรงนี้ด้วยนะครับผม passive ตรงนี้ด้วยโอ้โหคือบวกทุกอย่างจริงนะฮะโอ้โหของดีจริงๆยามินะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวด้านของการที่โจมตีแล้วไหลดีกว่านะครับผมแล้วเราก็จะพาไปรีวิวใน arena ดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงเนาะโอเคผมเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมา ยามิเปิดไปก่อนในผม skill หนึ่งนะครับผมเป็นการโจมตีหมู่นะฮะก็แรงมากๆเลยละกันนะครับผมแล้วฝ่ายยามิเขาปล่อยคืนมานะครับผมยามิเราได้เปรียบนะเพราะยามิเราใส่ rune ความเร็วมาเองนะฮะและยามิมานะครับผม skill นี้นะครับผมถ้าสามารถไหลเป้าหมายได้บอกเลยว่าไหลยาวแน่นอนบึ้มไปก่อนหนึ่งทีแล้วตายเลยแล้วก็ไหลหนึ่งรอบผมแล้วก็ไหลอีกไหมอื้อหือไหลไปสองตัวละครนะครับผมถือว่าโหดมากและแอตตาปีศาจเนี่ยผมขออนุญาตสวนคืนมาหน่อยละกันบังไข่บึ้มไปหนึ่งทีแล้วเราก็ขออนุญาตปล่อยคืนไปบ้างละกันนะครับผมสำหรับแอตตาปีศาจของเรานะครับผมรับรถไปเลยละกันบัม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 ยังไม่ตายยังยืนอยู่และยังไงครับเราปล่อยปีศาจไปโจมตีบอลเขาปล่อยคืนมาหนึ่งรอบนะผมแล้วเราก็ฟันไปหนึ่งทีโอ้ยังอึดอยู่แอตตาปีศาจเขาอึดมากครับผมแต่น่าจะจบยังจบหรือยังยังไม่จบยังเด้งเลือดกลับมาโอ้แอตตาปีศาจเด้งเลือดไม่หยุดแล้วก็เรียบร้อยผมโจมตีธรรมดาตายไปนั่นเอง มาครับผมทีมที่สองที่เราเจอนะครับผมแพ้ชนะไม่เป็นไรนะผมขอแค่ดู skill พอนะ action ไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหแล้วฝ่ายตรงข้ามสับมาหายหมดเลย โอ้ my god แรงมากนะผมแล้วเขามีตัว heal อยู่สองตัวด้วยนะผมประเด็นนะฮะโอ้โหโดโรทีด้วยแล้วก็มีชามี่โอ้โหและมีฟ้าหน้าอีกต่างหากเพิ่งเห็นนะครับผมบันไลน่องและช็อตนี้ต้องยามีให้ไหลนะครับถ้าไม่ไหลคือเราน่าจะแพ้แน่นอนฟันไว้ก่อนบึ้มโอเคไม่ไหลเราน่าจะไม่รอดครับ <laughs> ยามิเขาสับมาครับผม บึ้มเรียบร้อยผมแอตตาไปแล้วก็ปาดไปโอ้โหตายเลยแรงมากพี่มาอีกสักหนึ่งรอบดีกว่าครับผมมาดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่าโอ้แล้วเขามีฟ้าหน้าอีกแล้วผมเราเปิดไปก่อนแล้วเขาก็เปิดสวนกลับมาโอ้โหเขาติดคีด้วยประเด็นทำไมคีมันออกง่ายขนาดนี้เหรอเพื่อนแอตตาปีศาจตับมานะครับผมหนึ่งทีไม่มีอะไรนะผมโนเอล skill ไปโดโรทีกลับไปหนึ่งรอบผมแล้วฟ้าหน้าของเขาจะบรรลัยได้ผมทำการฮิวเลือดขึ้นมาแบบเต็มหลอดแบบสดชื่นและยามิสคิวโรของเราขออนุญาตเพ่งเล็งไปที่แกกันก่อนละกันนะฮะ สับไปขอแบบโลโลบึ้มโอ้โหไปสับตัวกลางโอ้ my god เป็นเรื่องแล้วครับผมยามิเขาสวนกลับมาแน่นอนช็อตนี้บึ้มและยามิเขาสับใส่เราโอเคถือว่าหยวนๆกันไปไม่เป็นไร และฟาน่าครับผมทำการเบ่งพลังโชว์มาหนึ่งทีเผาไหม้ไปก่อนหนึ่งที โอ้โหและแอตตาปีศาจเขาได้ปล่อยก่อนอีกต่างหากโอ้โหบรรลัยของจริงแล้วครับทุกคนช็อตนี้ถ้าแอตตาปีศาจเรายังไม่ไหวเราจะไม่รอดเอาแอตตายังยืนไหวครับผมแอตตาเราบอกขออนุญาตสวนกลับไปหนึ่งรอบครับผม รับไปซะจุดจบของเจ้าปบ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 ตายไปสองเลยนั่นเองนะฮะแล้วไหลไปหนึ่งทีโอเค แล้วเพื่อนโดโรทีเราก็โดนพิษตายไปโอ้น่าสงสารจริงยามิตบไปก่อนครับผมยามิแล้วเขาสวนกลับมาฟ้าหน้าทำการฮิวเลือดครับผมและแอตตาก็ทำการสับแล้วก็สับคืนไปแล้วก็สับสวนกลับไปอื้อไม่ตายมันฮิวเลือดไม่หยุดแล้วเราโดนพิษไปโอ้โห คือพิษแรงมากอะเผาไหม้ของเขานะครับผม buff เต็มตัวเลยตอนนี้แล้วเขาโดนไฟไหม้กลับไปหนึ่งรอบและก็น่าจะไม่รอดแน่นอนนะครับหมายทีมทีมเราใช่ไหมโอเคเขาสวนกลับมาบึ้มและโอ้โหเราเป็นคนสุดท้ายพอดีมาครับผมต้องภาวนาให้เราไหลนะฮะหรือเราจะมีหวัง ไปครับผมปึ๊บไหลไปหนึ่งครับไหลสองเรียบร้อยโอ้โหยามิแบกจัด โอ้ my god ยามิแบกตอนจบนะฮะโอ้ เอ็ม วี พี ไปเลยจ้ะ โอ้โหนึกว่าจะไม่ไหวซะแล้วนะครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามมีทั้งเผาไหม้มีทั้งเลือดออกโอ้โหเต็มตัวไปหมดเกือบไม่รอดนี่ก็จะเป็นในการรีวิวยามิละกันนะครับผมสำหรับในช่วงแรกนะต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็น อี พี แรกของเราเลยละกันเนาะอะไรต่างๆก็อาจจะยังไม่ลงตัวมากมายนะครับผมในเรื่องทั้งไอเทมนะฮะก็อาจจะยังดูไม่ได้เวอร์นะครับผมรวมถึงเรื่องดาวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะนะครับผมขอแค่ในเรื่องของการที่เขาสามารถโชว์เลเวลก็พอแล้วนะรวมถึงอีกอย่างหนึ่งเลยนะผมก็เป็นพวกศิลานะศิลาตอนนี้ก็ยังเป็นแค่สีม่วงนะครับยังไม่ได้โหดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะและอีกอย่างหนึ่งคือระบบรูนเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับผมก็ขออนุญาตไปทำภารกิจตรงนั้นก่อนละกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมสำหรับตอนที่ยามีแบบโหดๆแบบเวอร์ๆแล้วละกันนะครับผมโอเคถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยละกันนะครับอยากให้ปรับปรุงหรือแก้ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะจ๊ะและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.